ทีนี้นะครับไปแลกกันที่หาดใหญ่ลาวเพราะว่าหาดใหญ่บ้านเรานอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีแล้วนี่ก็ยังมีก็เรียกว่าคว้าแชมป์เมืองที่มีที่พักเนี่ยคว้าแชมป์ลาวเมืองที่มีที่พักเนี่ยคุ้มที่สุดในเอเชียกันนะครับไปแลกแพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวระดับโลกครับยกให้หาดใหญ่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่คุ้มค่าที่สุดในประเทศไทย
อืม มีคว้าแชมป์เรา อ่า
ความคึกคักของย่านการค้าในเมืองหาดใหญ่นะครับไม่เพียงแค่ดึงดูดนักท่องเที่ยวผู้ธุรกิจนะครับนักธุรกิจผู้ประกอบการเท่านั้นแต่ยังทำให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวมาเลเซียเดินทางมาพักผ่อนในช่วงสุดสัปดาห์เป็นจำนวนมากครับล่าสุดแพลตฟอร์มท่องเที่ยวในระดับโลกอย่าง Agoda ได้สำรวจพบว่าราคาห้องพักต่อคืนที่หาดใหญ่เนี่ยถือว่าถูกที่สุดโดยเฉลี่ยในเอเชียนะครับโดยเฉลี่ยราคาอยู่ที่
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงจากข้อมูลการจองห้องพักระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับส่งผลให้ตอนนี้หาดใหญ่ของเราพุ่งกระชูดขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาครองอันดับหนึ่งในการจัดอันดับในครั้งนี้นะน้องเจ้าหนุ่ย
เออ เอ้ย ค่ะ
และหลังจากมีการเผยแพร่ผลการสำรวจนี้นี่ก็มีผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายเลยโดยมองว่าหาดใหญ่บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์มีร้านอาหารหลากหลายอาหารร่อยๆเพศเลยก็ห้ากินได้ยีบเซ่ชั่วโมงเลยครับ
อืมอันนี้ยืนยันค่ะว่าไม่ขี้ยกนะไม่หมดแท็กเลยนะคะ
คอนเคิร์ม
ถูกต้องเรื่องจริงแน่นอนค่ะคณะเทหาดใหญ่ค่ะก็เป็นเมืองที่สามารถพักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางธรรมชาติแบบอย่างอยู่ในเมืองค่ะมีทางเดินสวนสาธารณะหาดใหญ่นะแล้วก็ไปต่อด้วยลาดกิมยงค่ะแล้วก็ไปชิมอาหารพื้นเมืองหลากหลายรสชาติสัมผัสประสบการณ์หลากหลายวัฒนธรรมมีสนามบินประจำจังหวัดด้วยเหมือนกันแล้วก็โยเคกับชายแดนมาเลเซียอีกด้วยนอกจากนี้หาดใหญ่แล้วนอกจากหาดใหญ่แล้วค่ะก็ยังมีเมืองอื่นๆที่ติดอันดับเมืองที่มีห้องพักราคาถูกที่สุดโดยเฉลี่ยในเอเชียนะโดยอันดับสองค่ะรองจากหาดใหญ่ได้แก่เมืองยอกจากยอกจาการ์ตานะประเทศอินโดนีเซียค่ะเขาเฉลี่ยอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อคืนนะคะอันดับที่สามก็คือเมืองกูชิงประเทศมาเลเซียนะคะเฉลี่ยอยู่ที่
อืม ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้า บาทต่อคืนค่ะอันดับที่สี่ค่ะก็เซียเกานะประเทศฟิลิปปินส์ค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันเก้า บาทต่อคืนแล้วก็อันดับที่ห้าเนี่ยก็คือเมืองดาลัดประเทศเวียดนามค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันเก้า บาทต่อคืนนั่นเองนะคะแต่ว่าของเราหาดใหญ่เริ่มต้นบางทีเนี่ยสามร้อยห้าร้อยถูกมากเก้าร้อยก็มี
ใช่แล้วนะ เออ มันนะต้องไม่ถึงพันห้าร้อยบางที่
ใช่ค่ะนี่ก็เลยเป็นการสำรวจของเว็บไซต์ Agoda นะคะว่าไทยของเราเนี่ยมีราคาห้องพักเนี่ยถูกที่สุดในเอเชียนั่นเอง
ใช่ ใช่แล้วครับจริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าเมืองแต่ละเมืองประเทศแต่ละประเทศมีเป็นร้อยร้อยพันพันเบิ้ลเบิ้ลประเทศไปเรื่อยเบิ้ลเบิ้ลเมืองใช่ไหมครับแต่ว่าหาดใหญ่ของเราสามารถคว้าที่นึงมาได้นี่แสดงว่าเป็นเมืองที่นอกจากจะขาวห้องโต๊ะแล้วก็เป็นเมืองที่คุ้มค่ากันนะ
อืม ใช่ อุ้ย ใช่แล้วค่ะนอกเหนือจากมาได้มาพักเลยใช่ไหมไปกินนู่นไปกินนี่ไปเดินชมความงามของสวนสาธารณะก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะหาดใหญ่ของเราเป็นอีกหนึ่งมุดไม้ปักไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกแล้วก็ได้มาพักกันนะคะ
อืม อืม ใช่แล้ว